เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในคลิปนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่พร้อมกับสอนคุณผู้ชมเล่นโหมดใหม่ด้วยนะครับจะเป็นโหมดอะไรนั้นรอติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้าเติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โห โคตรดี Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว โอเคครับสำหรับอัปเดตรอบนี้นะครับก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับนั่นก็คือ Black Lake นะครับจะเป็นขาไฟซันจิแบบแท้จริงนะฮะสำหรับ Black Lake เนี่ยทำยังไงเนี่ยไว้สอนในคลิปหน้าละกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวและละเอียดมากๆนะครับและในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับนั่นก็คือโหมด Arena พี วี พี นั่นเองนะครับเป็นโหมดการต่อสู้นะครับที่เราต้องไปสู้กันที่โลกหนึ่งตรงเกาะ Arena นะครับคุณผู้ชมครับเป็นโหมด พี วี พี ปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะได้มาเป็นสิ่งของต่างๆนานาด้วยนะครับอย่างเช่นเงินหนึ่งล้านเบลลี่นะฮะถ้าที่ผมรู้มานะเพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองไปเล่นเลยนะครับในส่วนนั้นนะไปเราจะลองไปเล่นโหมด พี วี พี ด้วยกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์รวมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเซิร์ฟ private เนี่ยเราจะสู้กับใครวะคุณผู้ชม ไม่มีคนให้สู้นะฮะก่อนที่จะไปสู้นะครับผมคิดว่าผลปีศาจที่ผมจะใช้ในการ พี วี พี เนี่ยผมจะใช้เป็นผลโมจิตื่นแล้วกันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมด้านหน้าเราก็จะเป็นเกาะ arena นะฮะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีสิ่งคล้ายๆกับ dungeon อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะฮะไม่แน่ใจว่าจะมีคนอยู่บ้างหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยผมคงต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์นะฮะคือต้องให้คนที่เรา พี วี พี ด้วยนะครับเข้ามาในวงเนาะเออซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าจะ พี วี พี ได้นะแต่ว่าขอผมเซตจุดเกิดไว้ก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไปเซิร์ฟเวอร์อื่นละกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่มีคน พี วี พี เลยนะครับเงาเงานะฮะ หาไม่ได้เลยครับเซิร์ฟเวอร์ที่จะมีคนมา พี วี พี ด้วยนะครับดังนั้นผมคงต้องทำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม พี วี พี with me get fruit เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนจะมีคนสนใจนะฮะเขาทักส่วนตัวมากับผมแล้วนะฮะใช่ครับตอนนี้เราน่าจะได้คน พี วี พี ด้วยแล้วนะโอเค มีคนมา พี วี พี ด้วยแล้วคุณผู้ชมอันนี้คือโหมด พี วี พี นะมันจะได้ก็ต่อเมื่อมีคนมา พี วี พี ด้วยมีคนอยู่ด้วยนะครับโอเครอผมใส่ฮาคีแป๊บนึงนะฮาคีแป๊บ โอเค เดี๋ยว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  skill เดียวหาย oh my god ดาบโยรุโกงเกินปุยมุย oh my god โกงจัดคุณผู้ชม โกงมากนะเอาจริง โอ้โห one shot ทุกอันน่ะโอ้โห โกงเกินเดี๋ยวผม add เพื่อนคนนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับสิ่งที่เราจะได้จากการ พี วี พี นะครับก็จะได้เงินนะครับหนึ่งล้านนะครับได้เยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นไง พี วี พี มันจริงๆนะอยู่ที่ stat นะครับถ้า stat เราเยอะเนี่ย พี วี พี สบายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเออสบายเลยเดี๋ยวผมจะเอาผลปีศาจไปให้คนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเขายอม พี วี พี ด้วยนะครับแล้วค่อยลบเพื่อนเนาะโอเคถึงเวลาให้ของเขานะครับผมจะให้เป็นผลโอเปเนาะแล้วก็ Phoenix Scroll แล้วกันนะครับ Magma Fruit นะแล้วก็ผลพระนะครับผลยางด้วยเอาไปสองผลเลยคุณผู้ชมให้กิ้งเกี้ยงนะฮะคุ้มๆนะครับคุณผู้ชมเอาไปเลยครับอ่าโอเคโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ